เพราะความอยากรู้อยากเห็นนะว่าปั๊ม เอ บี เอส มันทำงานเป็นยังไงผมพยายามผ่าดู ก็ได้แค่มอเตอร์ การทำงานมันของมันนะ ตัวเนี้ย มอเตอร์มันจะมีมอเตอร์เนี้ยมันจะเป็น ไอ้ตัวเนี้ยมันจะไม่กลม มันจะมันจะทำให้มันสั่นให้ตัวนี้มันเวลามันทำงานมันจะสั่นตื้อตื้อตื้อหมุนอ่ะมันไม่กลมตรงกลางมันจะไม่อยู่กลาง แล้วมันก็จะตีนี่ขาสองข้างซ้ายขวาตื้ออย่างเงี้ยเวลาทำงานมันจะมันก็จะน้ำมันมันจะขาดตอน เหมือนก็อัด จังหวะที่เราเบรกมันสั่นอย่างเงี้ย พยายามแกะแกะไม่ออก ขาดเลยแกะขาดบิดขาดไม่รู้มันออกงานแพ็คมาไงไม่รู้เป็นยา เอ่อแต่ก็ยังไม่เสียเที่ยวนะนี่ ผมได้ตัวนี้นะรู้ไหมผมทำอะไร แทนแทนแทน แปลงว่า หาเครื่องของในอู่นี่แหละก็จะก็จะนี่คือเครื่องตำหมาก ใช้งานยังไงใครดูนะ นี่แล้วก็ใส่อย่างเงี้ย มันระบบสั่นใช่ไหมแล้วก็จัดไป ปึ๊บ แล้วก็ อันนี้คือวาล์วใช่ไหมเวลาจะบดวาล์วสมมุติว่า อันนี้คือเสื้อวาล์ว เสื้อบาวาฝาวาล์วสมมุตินะผมเก็บไปหา อ่าแล้วก็ แล้วก็อ่าอย่างเงี้ย หาสปริง สปริงมาตัวนึง มาลองอยู่ในลักษณะ มันมือเดียวไม่ถนัดอย่างเงี้ย ผมอยากได้กล่องนะเนี่ยอย่างนี้นะอ่าเข้าไปในบ่าวาล์ว เดี๋ยวหาหนุนก่อนเดี๋ยวมันมันไม่มีฝาสูบ เก็บไปลื้อ ทำไปดูทำงานไง อ่ามันก็อยู่ลักษณะอย่างนี้ อ่ะ เนี่ยอยู่อย่างเงี้ย มันจะไม่สนิท อ่าเดี๋ยวต่อถามแป๊บนึง โอเคเรียบร้อยแล้วก็รู้ทำงานยังไง แล้วก็ เสียบ หมุนนะ อ่าแล้วก็ จับหัวหน่อยแล้วก็ทำเป็นนี้ซะเลย ดังอะไรวะ อ่าถ้าเป็นบ่าถ้าเป็นบ่าพอดีมันจะปื๊ดเนี่ย หนวดก็ได้ด้วย อ่า เครื่องบดวาล์วผมแน่นอนปะล่ะ โอ้หนวดขาได้เลยสบายเลย โอ้เจ๋วเจ๋ว ห้าที ดูนะความแรงมันนะ นะ ยิ่งกดยิ่งแรงเขาได้เครื่องอีกหนึ่งชิ้นครับเครื่องมือ พื้นพื้นมันบ้านมีอะไรมาก จับตาทำก็ได้ละ มันซื้อเขาทำไมเครื่องไม้เครื่องมือเยอะแยะทำเอง เออพักผ่อน